สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วย แล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับใน YouTube หรือ Facebook เนี่ย ถ้ามีปุ่ม See First ก็ช่วยกันกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการแต่งบ้านบอกนิสัยนะว่าเอ๊ะ ถ้าห้องที่คุณชอบเนี่ยชอบห้องนี้ห้องนั้นห้องอะไรก็แล้วแต่นะบ่งบอกบุคลิกของคุณอย่างไรนะ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่ผมจะมาชวนทำเหมือนแบบในช่วงที่โควิดนี่แหละ แล้วก็พูดเลยว่าเรามาดูกันนะว่าเอ๊ะ ถ้าชอบห้องนั่งเล่นห้องอะไรก็ช่างแหละ บ่งบอกถึงอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยห้องรับแขกครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีบุคคลเขาถามว่าเอ๊ะคุณชอบอะไรแล้วเขาบอกว่าคุณชอบห้องรับแขกแปลว่า คุณเนี่ยมีนิสัยที่มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะฮะเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่น แล้วก็ ชอบการอยู่กับเพื่อนฝูง เพราะว่าเหมือนแบบก็เป็นห้องรับแขกอะพร้อมรับแขกอยู่เสมอ พร้อมเล่นกับคนคนนี้ พร้อมอยู่กับคนคนนี้แล้วก็ มีความสุขกับสิ่งนี้นะ แต่คราวนี้ต่อมานะครับ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณชอบห้องครัวอ้าวแล้วคนห้องครัวเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยชอบห้องครัวเนี่ยนิสัยคือเป็นคนนิสัยนุ่มนวลชอบอยู่เงียบๆนะครับแล้วก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงพอสมควรนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะมีปัญหาใครชอบอยู่คนเดียวนั่นแหละก็ถึงได้เลี่ยงปัญหาจุดนั้นในการเข้าสังคมนะครับชอบความเรียบง่ายชิลๆสบายๆแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบเราชอบตาม pattern อยู่ประมาณพอสมควรนะครับ แต่คราวนี้ต่อมานะครับถ้าบอกว่าชอบห้องน้ำล่ะโอ้โหเราอยู่ในจุดที่มีคนชอบห้องน้ำด้วยนะแต่มีจริงนะครับเพราะว่าผมเองก็หนึ่งในคนที่ชอบห้องน้ำนะครับ คราวนี้มาดูกันว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงนะครับถ้าเกิดว่า ชอบห้องน้ำเขาบอกเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยจิตใจดีมองโลกในแง่ดีด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความมินิมอลใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆแล้วก็เป็นมิตรแล้วก็เขาเรียกว่านะเป็นคนที่มองโลกแล้วก็มีพลังด้านบวกค่อนข้างสูงพอสมควรนะแล้วก็ชอบจินตนาการอะไรเยอะแยะตะแปะขายไก่แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกด้วย ตรงไม่น่าผมเองก็ไม่ทราบนะครับสุดท้ายนะครับก็คือห้องนอน สมมติถ้าเกิดว่าหลายท่านชอบสิงอยู่ห้องนอนแล้วก็เป็นคนบอกชอบห้องนอนนะเขาบอกว่าคนที่ชอบห้องนอนเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว แล้วก็เป็นคนละเอียดอ่อนนะเป็นคนที่เหมือนมีความมั่นใจในตัวเองสูงพอสมควรไม่ค่อยสนใจอะไรมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่นุ่มนิ่มด้วยนะ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองแต่เป็นคนนุ่มนิ่มนะโอเคแล้วก็เป็นคนที่ต้องการเขาเรียกว่าเวลาส่วนตัวความเป็นส่วนตัวมุมเป็นส่วนตัวก็คือง่ายๆคือชอบอยู่คนเดียวนั่นแหละครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของคนชอบนิสัยคนชอบห้องต่างๆบ่งบอกนิสัยต่างๆก็อันนี้คือเป็นเรื่องที่ชวนคุยกันเล่นๆนะครับจะได้แก้เครียดกันนะเพราะว่าหลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเครียดพอสมควรเลยนะครับโอเค จบแล้วนะครับกับเรื่องของการทายนิสัยจากการแบบ ชอบห้องต่างๆหรือแต่งบ้านแบบในห้องต่างๆนี่นะครับไม่ทราบว่าถูกอกถูกใจใครบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ